ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เกลแมนประกาศข่าวดีท้องแล้วจ้าสำหรับนักแสดงและผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์แห่งตัวเลขอย่างแมนการิน และภรรยาสาวเกลรดา เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ เพราะว่าคู่นี้มักจะมีโมเมนต์ความหวานปนฮาออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันตลอด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำเอาหลายคนแอบลุ้นว่าจะมีข่าวดีหรือเปล่า เพราะหนุ่มแมนมีการโพสต์แปลก ไม่ว่าจะเป็นภรรยาเหม็นหน้า หรือโพสต์ห้ามภรรยาว่าห้ามกระโดดแล้วนะ อันตราย ล่าสุดหนุ่มแมนก็ได้ออกมาประกาศแล้วว่าท้องจริง จะว่ายังไงไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่ต้องลุ้นแล้ววันนี้จะไม่มีแค่สาสีอีกต่อไป ยินดีต้อนรับ #เจ้าตัวแสบของบ้าน รับรองความแสบของเจ้าคนนี้ต่อไปนี้ #ครอบครัวเราจะอบอุ่นยิ่งขึ้น เอ๊ะ ถ้ามีเจ้าแสบแล้วสีจะรักษาเหมือนเดิมไหมนะ #ดีใจเป็นที่สุด #สาสีกับเจ้าแสบ งานนี้ก็ทำเอาเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า ยินดีด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ กรี๊ดดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วยนะคะ พี่แมนพี่เกล @เกลรดา ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยพี่ ส่วนแฟนๆก็เข้ามาแสดงความยินดีสนั่นเช่นเดียวกันว่า ว้าว ยินดีกับพี่แมนพี่เกลด้วยนะคะ ตัวน้อยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดีใจด้วยค่ะ ความพยายามสำเร็จสักที ยินดีด้วยจ้า ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ congratulations ดีใจด้วยครับพี่แมน ดีใจด้วย ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะพี่แมนพี่เกล สาสีเจ้าตัวแสบ เย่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  โอ้ยดีใจกับทั้งคู่จริงๆค่ะ เพราะเรื่องลูกนั้นพยายามกันมานานในที่สุดก็มาแล้ว ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ส่วนเจ้าแสบของคุณพ่อจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั้น ก็ต้องมาอัปเดตอีกทีค่ะ เอาเป็นว่าแฟนๆก็คอยติดตามไว้นะ